สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพตาค่ะ อายุเก้าขวบค่ะ หนูชอบกินนมมากที่สุดเลยค่ะ แต่ที่ชอบมากกว่านมนะคะ ก็คือนมปั่นค่ะ วันนี้หนูจะมาทำนมปั่นกิน เพราะว่าหนูได้เรียนรู้กับพี่ปอกแปะเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าทุกคนอยากทำเป็นไปดูกันเลยค่ะ พี่ปองแปงคะวันนี้หนูอยากมาเรียนรู้เรื่องการทำนมปั่นค่ะมันต้องทำยังไงเหรอคะ
ได้ค่ะ อันดับแรกหนูต้องเรียนรู้ทฤษฎีนิดนึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า นมข้น
หวาน
หวาน อันนี้คือ
คืออะไรเหรอคะ
ครีมผสมค่ะ
แล้วมันอะไรผสมกับอะไรเหรอคะ
อันนี้ขอไม่บอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้มันเป็นสูตรของร้าน
แล้วถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีทำยังไงเหรอคะ
พี่แนะนำเป็นน้ำเชื่อมได้ค่ะ ไซรัปน้ำเชื่อมนะคะ น้องเพตา อีกหนึ่งอย่างคือ
นม
นมสดพาสเจอไรส์นะคะ ที่เราจะเอามาเป็นส่วนผสมของในการปั่นนมนะคะ
และที่พี่บอกว่าทฤษฎีนี่คืออะไรล่ะคะ
นี่แหละค่ะ คือทฤษฎีที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าใส่อะไรอะไรใช่ไหมคะ นมข้นหวานค่ะ เราจะใส่ หนึ่งออนค่ะ หนึ่งออนคือตรงนี้นะคะ
หนึ่งออนคือเท่าไหร่เหรอคะเท่าไหร่
หนึ่งออนใช่ไหมคะ ครีมผสมหนึ่งออนเป็น
สองออนค่ะ
ค่ะ ที่เหลือนมสดสามออนเป็น
ห้าออน
ถูกต้องค่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องใส่ให้มันพอดีเป๊ะๆเลยคะ
มันเป็นรสชาติที่เราใช้ปรุงนมปั่นสำหรับหนึ่งแก้ว
พี่คิดเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ พี่คิดเองเลย
แล้วขั้นตอนแรกต้องทำไงคะ
ขั้นตอนแรกเราต้องมีนมถุงด้วยนะคะ เป็นนมแข็งไปดูกันค่ะ
พี่คะแล้วต้องใช้กี่ถุงเหรอคะ
ใช้สองถุงค่ะ น้องเพตาหยิบนมเลยค่ะ ใช้กี่ถุงนะคะ
สองถุง ทำไมเมื่อกี้มันเย็นมากเลยล่ะคะ
มันแข็ง มันอยู่ในช่องฟิตนานมาก แข็งโป๊กเลยค่ะ
แล้วต่อไปทำไงต่อคะ
ต่อไปทำยังไง อ่ะคนละถุงค่ะ ถือคนละถุงนะคะ แล้วหักนมค่ะ อืบ อ่ะ ถ้ามันแข็งไปมีค่ะ ทุบนมค่ะ แต่น้องเพตาต้องทุบเบาๆนะคะ เบาไปค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ทุบโต๊ะแทนได้ ไม่โอเคใช้มือดีกว่า
เวลาทุบแบบนี้ค่ะ จับนม จับดูค่ะ หักก่อน หักได้ไหม
หักได้แล้วค่ะ
ต่อไปใช้กรรไกรตัดนมนะคะ เวลาตัดนมน้องเพตาต้องตัดข้างบนนี้นะคะ ตัดเฉพาะถุงนะคะ ห้ามตัดโดนเนื้อนมเด็ดขาดนะคะ น้องเพตา
แต่ว่าตัดโดนมือได้
โอ้ได้อยู่ ถ้าน้องเพตาไม่เจ็บนะคะนะลองดูค่ะ น้องเพตา โอเคค่ะ เทนมใส่ใส่โถเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
เครื่องปั่น
หมดไหมคะ เอาอีกถุงนึงค่ะ
อันนี้เป็นนมจืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นนมรสจืดนะคะ น้องเพตา
ทำไมถึงไม่ใช่นมช็อกโกแลตหรือว่านมที่มีรสอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ถ้าจะไปทำทานเองก็ได้อยู่นะคะ น้องเพตา แต่หนูต้องไปคิดเองนะ ว่าหนูจะใช้อะไร
ต่อไปต้องทำไงคะ
ทำอะไรต่อคะ หนูคิดว่าเราต้องใส่อะไรก่อนคะ
ถ้าหนูคิดนะคะ หนูคิดว่าน่าจะใส่นมข้นหวานก่อนค่ะ
อ๋อแล้วต้องใส่อะไรอีกคะ
แล้วต่อไป ต่อไป อันนี้แหละมั้ง
ใส่อันนี้เสร็จแล้วใส่อะไรอีกคะ
ใส่นม
อ่า ใส่นมลองค่ะ น้องเพตาต้องลองทำเองด้วยค่ะ ว่าจะใส่ยังไง
อันนี้ที่แบบ
เมื่อกี้พี่หมองแปงบอกแล้วเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งออนค่ะ
ค่ะ น้องเพตาต้องใส่หนึ่งออนพอดีเป๊ะนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้รสชาตินมที่เราปั่นอะเพี้ยน
ทำไม ถ้าแม่หนูไม่กินหวานใส่น้อยลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ สามารถ สามารถใส่ตามที่เราต้องการได้นะคะ น้องเพตา
ต่อไปก็ใส่อันนี้
ค่ะ ลองใส่ดูค่ะ ใส่อันนี้เท่าไหร่คะน้องเพตา
หนึ่งออนเหมือนกัน
หนึ่งออน
ที่บ้านหนูมีน้ำผึ้งใส่แทนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ต่อไปก็
ค่ะ ต่อไป
นม
อันนี้เขาเรียกว่านมอะไรคะ
นมสดค่ะ
ใส่ไปเท่าไหร่คะ
สามออน
อ่าค่ะ พี่มองแมงถือแก้วให้
พี่ขานมอันนี้กับนมแข็งมันเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ น้องเพตา เป็นนมสดเหมือนกันค่ะ
แล้ว แล้วทำไมพี่ต้องใส่อันนี้นม นมแข็ง อันนี้ต้องใส่นมอีกทำไมคะ
เวลานมแข็งใช่ไหมคะ มันจะเป็นก้อนแข็งๆ ถ้าเราปั่นแต่นมแข็งอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะไม่เนียน อร่อยไหม ถ้ามันมีแต่นมแข็งๆอ่ะ
ไม่อร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องใส่เครื่องปรุงเข้าไป ส่วนผสมเข้าไปในนมแข็ง โอเคไหมคะ
อันนี้เราต้องคนก่อนไหมหรือไม่ต้องคน
ต้องคนค่ะ หนูต้องคนให้ละลายเลยนะคะ ห้ามมีนมข้นหวานเกาะอยู่นะคะ ละลายเข้ากันหรือยังคะน้องเพตา
เข้ากันแล้วค่ะ
โอเค
ทำไงต่อคะ
ใส่ไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ ค่อยๆเทค่ะ โอเคค่ะ
ต่อไปก็
มาค่ะ เก็บแก้ว
ทำไงต่อคะ
ต่อไปวิธีการปั่น น้องเพตาเวลาเราจะปั่นใช่ไหมคะ เราต้องเอาฝากับไม้คนนะคะ เข้ามาปิดให้สนิทก่อนนะคะ ให้แน่นๆ
พี่คะถ้าเราไม่มีเครื่องปั่นทำยังไงล่ะคะ
ต่อไป ไม่มีเครื่องปั่นต้องไปซื้อเครื่องปั่นค่ะ ไม่มีเครื่องปั่นปั่นนมไม่ได้นะคะ
แล้วไม่มีแก้วล่ะคะ
อ๋อ ถ้าไม่มีแก้วอันนี้เหรอคะ
ค่ะ
ซื้อค่ะ ที่บ้านมีไหมคะ ของน้องเพตามีไหมเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ เพราะไม่ได้เป็นคนทำค่ะ
ไม่ได้ น้องเพตาต้องกลับไปดูนะคะ ว่าที่บ้านมีหรือไม่มีนะคะ โอเคเปล่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการปั่น น้องเพตารู้ไหม เวลาเราปั่นเนี่ย เครื่องปั่นมันจะ
มันจะสาย
ดิ้นแรงใช่ไหมคะใช่ น้องเพตาต้องกดแรงๆค่ะ จับตรงนี้ค่ะ จับแล้วกดลงไปนะคะ แล้วต้องใช้มือที่ถนัดอะจับฝั่งนี้ แล้วเราก็ไปกดค่ะ เปิดเครื่องดูค่ะ อ่า แล้วคนนะคะ
พอหรือยังคะ
ค่ะ ลองดูค่ะ น้องเพตาลองดูก่อน ปิดปิดเครื่องก่อนค่ะ อ่า น้องเพตาลองคนดู ละเอียดไหมคะ มั่นใจไหมว่าละเอียดแล้ว
หนูว่าหนูไม่มั่นใจเท่าไหร่เดี๋ยวรอคนทำอีกทีได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ ไม่มั่นใจ น้องเพตาต้องกดตรงนี้ไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็ลองปั่นดูอีกครั้งหนึ่ง ได้หรือยังคะ
ถ้าเราปั่นนานเกินไปจะเป็นยังไงเหรอคะ
มันจะทำให้นมอะละลายเป็นน้ำนมเลย ต่อไปหนูลองเอา เอาไอ้นี้ออกค่ะ ใส่แก้ว ลองเทดูค่ะ น้องเพตา เทเทแต่เวลาเทไม่ใช่ค่ะ
ทำไง
เวลาเทเราต้องทำแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนค่ะ อ่า พี่บองแหวงทำให้ดูนิดนึงนะคะ ถ้าน้องเพตาอยู่ที่บ้านทำเองทำแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆเขี่ยนมลงมานะคะ อ่า
ทำไมไม่เทลงมาเลยล่ะคะ
ถ้าเทมามันก็หกไงคะ เพราะมันเยอะ น้องเพตาลองทำค่ะ อ่า พี่ปองแปงช่วยนะคะ น้องเพตาต้องเอาให้หมดแก้วเลยค่ะ เพราะว่านมเนี่ยมีประโยชน์ทางนั้นนะ น้องเพตา หมดแล้วค่ะ
หนูชิมเลยได้ไหมคะ
หนูอยากชิมไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
อ้าว หนูไม่อยากชิม อ้าว งั้นแสดงว่าฝีมือตัวเองไม่อร่อยละสิ
ไม่อยากให้คนอื่นชิมมากกว่า
ได้เลย หนูให้ใครชิมคะ
ให้พี่ตากล้องชิมดีกว่า
ทำไมถึงอยากให้พี่ชิมมากกว่าที่จะชิมเองล่ะคะ
หนูอยากฟังความคิดเห็นค่ะ
อยากรู้ว่า
ฝีมือตัวเองจะอร่อยไหมเผื่อกินหนูพอหนูกินเองแล้วบอกว่าอร่อยมากเลย
อร่อย อ๋อ อืมกินเลยนะ
ค่ะ
อืมอร่อยค่ะอร่อยเออก็นมข้นดีนมแบบเข้มข้นดีนะคะ
ค่ะ
แล้วพี่ทดลองเยอะไหมคะแล้วแก้แบบนี้คะมันพังไปเยอะไหมคะ
มากเลยค่ะ กว่าจะได้สูตรนมนี้มานานมากค่ะ น้องเพตา
แล้วพี่หมดไปกี่แก้วนานมากที่พี่บอกครับมันหมดไปกี่แก้วแล้วคะ
ถ้านับเป็นแก้วนี่เยอะมากเลยค่ะ
ถ้างั้นกี่ปีคะ
โอ้โห หกเจ็ดเดือนเลยค่ะ กว่าจะได้สูตรนี้มา
แล้วพี่คิดคนเดียวหรือมีคนช่วยพี่คิดคะ
ช่วยกันคิดค่ะ ที่บ้านก็จะมีคุณพ่อพี่ป๋องแปง คุณแม่พี่ป๋องแปง แฟนพี่ป๋องแปง พี่ป๋องแปงค่ะ ช่วยกันคิด
แล้วพี่ต้องให้เอ่อคนชิมก่อนไหมคะก่อนที่พี่จะเปิดร้านนะคะ
ค่ะ ตอนแรกขั้นทดลองเราก็ต้องลงทุนให้เพื่อนๆที่รู้จักชิมก่อนนะคะ
แล้วมันยากไหมคะก่อนที่จะทำคิดว่าสูตรนี้ได้แล้วอะค่ะ
ยากค่ะ แล้วนานอยู่พอสมควรค่ะ น้องเพตา กว่าเราจะได้สูตรนี้มาเราก็ต้องคิดทำ อันแรกเราก็ต้องจดว่าเราได้สูตรอะไรมามั่ง ถ้าเราทานเราทำปุ๊บสูตรนี้เราจดไว้นะคะ ถ้าไม่อร่อย เราก็ปรับอีกวิธีการปรับเราจะจำอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องจดวิธีการจดด้วย
ถ้างั้นหนูขอลองทำเองได้ไหมคะ
จำได้ไหมล่ะคะสูตรอะ
จำได้ค่ะ
โอเคหนูอยากทำอะไร
อยากทำโกโก้ปั่นค่ะ
โอเคค่ะ ดีใจค่ะที่ที่เขาอยากมาทำของเรา เพราะว่าถามว่าตอนนี้คุณร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะแต่พอน้องเขาอยากมาทำของปองปุ๊บ เฮ้ยดีใจ ออกแนวตื่นเต้นเลยนะคะว่าเราแบบยังได้เป็นสื่อที่จะให้กับน้องๆหรือว่าผู้ปกครองบางคนค่ะที่เขาได้สามารถเอาไปเรียนรู้ไปทำเองได้นะคะ แก้วที่สองน้องเพตาต้องทำเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
ไปเอานมค่ะ ต่อไปต้องหักนมค่ะ ต่อไปก็ตัก ต้องห้ามโดนนมแต่โดนมือได้ เอ้ยไม่ใช่ ห้ามโดนนมกับมือค่ะ ต่อไปนะคะต้องใส่ผงโกโก้ค่ะ
ใส่เท่าไหร่คะ
สองช้อนถ้วนค่ะ
สองช้อนยังไงนะคะ
สองช้อน ท่วมค่ะ
เขาเรียกว่าสองช้อนพูนๆค่ะน้องเพตา
สองช้อนพูนๆค่ะ
ค่ะ ได้อยู่นะคะ
ต่อไปก็ใส่นมอีกถุงหนึ่ง อย่าลืมนะคะทุกคนต้องหักนมให้เป็นชิ้นๆก่อนค่ะ เวลาตัดก็ห้ามโดนนมแล้วก็ห้ามโดนมือด้วยค่ะ แล้วก็เอาใส่เลยค่ะ ส่วนสองถุงนี้เราไปล้างแล้วก็เอาเป็นขยะรีไซเคิลได้ค่ะ
เก่งมาก
ต่อไปเราก็ต้องทำ นมข้นหวานแล้วก็ นมที่พี่เขาทำค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอานมข้นหวานก่อน เทไป หนึ่งหนึ่งลิตร เอ้ย หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
ออ่างค่ะหนึ่งอะไรคะ
หนึ่งออน
ค่ะ
หนึ่งออนเป๊ะๆเลยนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่ อันนี้เป็นครีมผสมค่ะ ใส่ไปหนึ่งออนเท่าเดิมค่ะ ต่อไปแล้วก็ใส่นม ใส่นมสามออนค่ะ เป๊ะแล้วค่ะ นมข้นหวานหนึ่งออนนะคะ แล้วก็ครีมผสมหนึ่งออน แล้วก็นมทั้งหมดสามออน รวมกันเป็นห้าออนค่ะ ต่อไปก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เอ้ยเดี๋ยวคนก่อน ต้องคนก่อนนะคะ คนให้เข้ากัน ถ้าไม่คนก่อนนมข้นหวานมันจะอยู่ข้างล่างแล้วมันจะไม่เข้ากันกับนม เสร็จแล้วเราก็ใส่เลยค่ะ เราต้องปิดฝาให้สนิทก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะเออหกค่ะ จับตรงนี้ เอามือจับตรงนี้นะคะ แล้วแต่ข้างที่ถนัดค่ะ แล้วเราก็เปิดเครื่อง แล้วเราก็หมุนเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ต้องเอาใส่แก้วค่ะ
เวลาเรากินโกโก้เราต้องใส่อะไรก่อนคะ
ใส่ ซอสช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
พี่ปองแปงคะสอนหนูราดซอสข้างๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เวลาเราจะหยอดซอสนะคะ ให้จับแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วราดลงไปแบบนี้นะคะ
แล้วให้มันย้อยลงมาเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวพี่ป๋องแปงจะให้แก้วใบใหม่น้องเพตานะคะ
คว่ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เอาราด นี่ค่ะไปอย่างนี้ค่ะ หนูหนูไม่ได้เปิดร้านได้ละค่ะ แต่ร้านหนูคงจะมีแค่สองสามเมนู
แล้วตอนทำรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
แล้วสนุกไหม
สนุกค่ะ มันเหมือนได้ท้าทายตัวเองว่ามาทำอะค่ะ เพราะหนูก็ไม่เคยทำมาก่อน
แล้วมันง่ายหรือมันยากคะ
อืม ก็ง่ายแล้วก็ยากเหมือนกันค่ะ ง่ายก็เหมือนว่าเวลาเอานมไปปั่นมันก็แบบว่าแค่เอานมไปปั่นเหมือนเอาน้ำไปปั่นเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวที่ยากก็น่าจะเป็นตรงขอบแก้วเวลาทำอะค่ะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ
แล้วการที่เราทำกินเองได้มันดียังไงคะ
ก็จะได้ทำให้เรามีว่า เรามีทักษะเวลาเราโตไปก็ทำกินเองได้ค่ะ แล้วก็หนูชอบกินด้วยก็ทำกินเองอยู่เวลาอยู่ที่บ้านก็ทำกินเองได้ค่ะ
ทำเสร็จไปแล้วสองแก้ว อยากทำอะไรต่อคะ
เอาถ้างั้นเดี๋ยวหนูลองทำเองดีกว่าคิดเมนูเองเลยค่ะ
เมนูอะไรคะ
เมนูเอาเมนูสายรุ้ง หนูชอบกินสายรุ้ง พี่บางไปอนุญาตไหมคะ
พี่ป๋องแปงอนุญาตนะคะ แต่ว่า หนูต้องเอาวัตถุดิบมาเองนะคะ พี่ป๋องแปงไม่มีให้นะ
ค่ะ ต่อไปก็ เปิดเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าใส่สตรอเบอรี่อีกทีนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมใส่นมต้องใส่นมก่อน
หนูสังเกตไหมว่าตอนที่หนูใส่ส่วนผสมกับที่ไม่ใส่ส่วนผสมอะเป็นยังไง
เวลาไม่ใส่มันเหมือนมันไม่เข้ากัน มันไม่เออทำเป็นละเอียดอะค่ะ มันเหมือนปั่นไม่ค่อยไปค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นแต่นมแข็งๆเลยไงคะ มันไม่มีน้ำในส่วนที่เป็นนม
ถ้างั้นเมื่อกินก็ดีสิคะ เมื่อกี้ทำผิดจะได้รู้เลยว่าต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ
ต่อไปเราก็ต้องเอาแก้วมาก่อน ทำขอบแก้วก่อน พี่บาแบนจะชิมด้วยไหมคะ
ชิมด้วยค่ะ
แก้วนี้ก็แล้วกันที่พี่บาแบนทำให้ หนูจะใส่อีกสองรส จะได้เป็นเรนโบว์ แก้วนี้ให้พี่ป๋องแปง ส่วนแก้วนี้ให้หนูกิน ต่อไปเราก็ต้องใส่สตรอเบอรี่จะได้เป็นเรนโบว์เสร็จแล้วค่ะ
รสชาติ รสชาตินมกับสตรอเบอรี่เข้ากันดีค่ะ เพราะว่าการที่เราเลือกสตรอเบอรี่น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ที่มีรสชาติที่ออกแนวฉ่ำหน่อยนึง อร่อยค่ะ ของหนูลองชิมหนูเองสิคะว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
หนูว่ามันมีความเปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ค่ะ มันก็มีความหวานของช็อกโกแลตของซอส ว่าก็พอดีค่ะ เราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างด้วยนะคะ ต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ
ตอนที่น้องปั่นเลยตอนที่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เห็นใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ แต่ว่าไม่ทักท้วงให้น้องเขาเขาคิดได้เอง ว่าเขาเขาผิดพลาดยังไงอะค่ะบอกว่าน้องอะค่ะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกผิดพลาดอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครที่ทำครั้งแรกแล้วทำได้ดี ยิ่งถ้าเราเป็นคนสอนใช่ไหมคะแล้วยิ่งเราไปดุน้องหรือว่าน้องตอนนั้นนะคะ น้องจะใจเสียแล้วน้องจะไม่กล้าทำเราปล่อยให้น้องเรียนรู้ไปค่ะ เพราะว่าสิ่งที่น้องทำอย่างถ้ามันเลอะจริงๆเราสามารถเก็บได้แต่ถ้าน้องตกใจไปแล้วน้องจะไม่กล้าทำนะคะ หรือน้องจะกลัวไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ป๋องถือว่าน้องอะโอเคมาก
แล้วพี่ป๋องแปงได้อะไรบ้างไหมคะวันนี้
ได้เหรอคะ ก็ได้แนวคิดหลายๆอย่างค่ะ อย่างน้องทำสตรอเบอรี่รสชาติตอนที่ป๋องคิดค้นกับน้องทำอะมันไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้เรารู้ว่าสตรอเบอรี่เราต้องใช้ยังไง ให้เราเลือก อนาคตน่าจะเอาไปเป็นไอเดียของร้านได้ค่ะ